Waiting for the tone.
Start.
รูออกมาดีนะครับขึ้นมานำตามด้วยวุฒิครับ แล้วก็โอคุริครับตามด้วยใหม่ครับ เอาวุฒิพลาดครับโอคุริพลาด ออกนำมานะครับเป็นบลูตามด้วยใหม่ครับ มาดูจูเลียนนะครับ วุฒิครับ ยามากุชิครับ โก้นะครับ รถของโก้ไม่เป็นไรครับ ใหม่ก็แซงบลูขึ้นมาครับโดดเทเบิลท็อปครับ กูก่อนน็อกรอบโซโต้มานะครับ โอ้ย จุดสองคันจุดสองคัน รถระวังนะครับ รถของจูเลียนล้อหลังมีปัญหาครับ เดี๋ยวให้แป๊บนึง ผู้นำสีเขียวของใหม่นะครับเบอร์นี่ กดติดมาเลยนะครับก็กำลังไล่น็อกรอบโจ้มานะครับโจโจ้ สองคันเลยนะครับขอบคุณครับ12ก็ไล่แมทธิวมานะครับแมทธิว leader second leader behind เลย thank you ใหม่หงายท้องไปครับผู้นำเป็นรูครับไปยาวครับลงเนินมาระวังครับลง table top นะครับ มีรถหงายท้องอยู่นะครับรถของโจเลียนครับ เชียร์ครับ ผู้นำนะครับบลูอยู่ใน S นะครับใหม่โดดซิงเกิลมาแล้ว ผ่านมาครึ่งทางครับ2 นาที 30 วิบลูไปสะดุดนะครับหงายท้องไปกลับมาแล้วนะครับ รถของโจโจ้หงายท้องอยู่เป็นรถของกู้นะ ป๊าป๋าโดดใส่เองเลยลูก ดูก็ไล่โอกุริมานะครับ ใหม่ไปดูจังหวะครับบลูออกไปใหม่หงายท้องครับ จุดตอนนี้ก็ขึ้นมาอันดับ2นะครับแซงใหม่ขึ้นมาแล้วครับ รถของกู้ติดครับออกไม่ได้ มันมีเนินไม่ขึ้นแต่ว่าตรงนั้นไม่มีจุดขึ้น มาถึงบลูกับวุฒิในทางตรงครับบลูหงายท้องไปครับวุฒิแซงไปครับ ผู้นำเปลี่ยนเป็นวุฒินะครับติด2คันนะครับบนเนินใหม่ระวังครับลงระวังครับ นาทีสุดท้ายครับ 1 minute to go วุฒิบลูใหม่คู่แมทธิวยามากุชิโอกุริจูเลียนโจโจโอกุริติดครับ เนินระวังครับเนินดูระวังครับดู
Net ready, 1 3, final RST.
ลบ เดี๋ยวอีกทีครับอีกที ผู้นำสีชมพูของวุฒินะครับ รอบสุดท้ายครับ last lap วุฒิมาแล้วนะครับ ขาดแมทธิวกับโจโจ้ครับ